สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ร้านพิมพ์ศาแทรคเตอร์ก็ได้เปิดให้บริการเหมือนเช่นเคยทุกวันนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเป็นผานขุดมันของ DCK ค่ะลูกค้า DCK จะเป็นผานขุดมันที่มี 2 ขนาด จะมีขนาดโครงใหญ่เหล็กหนาพิเศษ แล้วก็ขนาดโครงเล็ก โครงใหญ่เหล็กหนาพิเศษใช้สำหรับรถรุ่น M แล้วก็รถรุ่น L ตั้งแต่ 45 ถึง 50 แรง แล้วก็รถรุ่น M ตั้งแต่ 50 แรงขึ้นไป ตัวนี้เขาจะทำมา 2 รูสลักนะคะ ลูกค้า จะมีรูสลักเล็กกับรูสลักใหญ่ ราคาจะอยู่ที่ 14,500 บาท สามารถปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะคะ แล้วก็จะมาดูเป็นผานขุดมันขนาดเล็กของ DCK ตัวนี้ก็สามารถปรับระดับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้า ใช้สำหรับรถตั้งแต่ 28 แรงถึง 51 แรง ราคาจะอยู่ที่ 11,800 บาทนะคะ ลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 062-903-4477 ร้านพิมพ์ศาแทรคเตอร์สาขากาฬสินธุ์ 062-903-4477 ร้านพิมพ์ศาแทรคเตอร์กาฬสินธุ์ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้า ผานขุดมันของ DCK นะคะ ใช้งานดีใช้งานทนให้นึกถึง DCK นะคะ ลูกค้า ยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะ ลูกค้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ